Welcome back to channel ขอต้อนรับเข้าสู่ EPANG Official ค่ะ
Zombie Apocalypse.
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะแต่งแบบว่า Make up Red Make up สู้ทนความร้อนค่ะคุณขา ด้วยการแบบว่าแต่งตาแดง แก้มแดง ปากแดง คิ้วหนาๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันค่ะ ค่ะ แล้วก็เริ่มจากบำรุงตัวที่เราบำรุงเคยตัวบำรุงที่แล้วนะคะ ของ Aloe Vera Top Face นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็นี่ก็คือจะแบบว่าจะกลับมาทำช่องแบบจริงจังแล้วนะทุกคน ก็คือจะแบบว่าอยากให้ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปของเราเนาะว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะวันนี้ใส่คอนแทคเลนส์ของ Twesty Plus นะคะ ชื่อรุ่นว่า Mini Pony นะคะ เป็นสีเทานิดนึงนะคะสำหรับเหมาะกับลุควันนี้มากๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ลงรองพื้นค่ะ เราจะใช้ของ Fit Me เบอร์เดิมนะคะ นี่เบอร์สองสองแปด ช่วงนี้ยังไม่ได้ออกไปซื้อไหนเนาะ แต่ว่าวัตสันเขามีช็อปออนไลน์นะคะ ก็หาซื้อกันได้เนาะ แต่นี้เราไปไหนไม่ได้จริงๆ แล้วก็เซเว่นค่ะ อ้าว อีห่าเปิดไงเนี่ย วันนี้เราหน้าแน่นนิดนึงนะคะ ปึ๊บปึ๊บเกี่ยวรองพื้นด้วยสปันนะคะ เกี่ยวรองพื้นกดกดเอานะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะลงพายหลักแบบโอ้ยแดงก่ำ วันนี้เป็นอะไรที่ร้อนมากอะแกเดือนแบบว่า อือหือ แล้วก็บอกว่าพายุจะเข้าคือแบบ อืม ดีใจ อากาศเย็น โอ้ยที่ไหนได้ ร้อนตับแตกขั้นตอนต่อไปนะคะ ลงคอนซีลเลอร์ค่ะ ใช้ของ Maybelline นะคะ Fit Me นะคะ เบอร์ Medium ค่ะ ยี่สิบห้า
See yourself. You wouldn't wonder why they don't deserve you. I tried to scream, but my head was underwater.
เกลี่ยคอนซีลเลอร์นะคะ
Like I'm not just somebody's daughter. Could have been a nightmare, but it felt like they were right there. And it
เบคแป้งกันนะคะ เราใช้เบคแป้งของศรีจันทร์นะคะ ศรีจันทร์ฟาวเดชั่นนะคะ แป้งหัวพุ่มนะคะ ลงเบค เอาฟองน้ำเบคดีกว่า <laughs> ฟองน้ำเบคนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเบรกแป้งไว้สักพักนะคะ แล้วก็เกลี่ยออกเนาะ
Five minutes later.
ค่ะเบรกแป้งเสร็จแล้วก็เกลี่ยออกนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเป็น point หลักของเราเลยก็คือการแต่งตาแบบแดงก่ำนะคะ ค่ะวันนี้เราจะหยิบ palette นะคะจีน่าแกมตัวเดิมนะคะ แล้วก็เป็น palette mini ของ เอ็กซ์ นะคะ แบบนี้นี่สองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราลงสี base ด้วยลิปสติกอันนี้นะคะ เป็นลิปสติกที่เราเคยใช้กันบ่อยๆ สี base ลงที่ตานะคะ แต้มนิดเดียวพอค่ะ ใช้แป้งหัวแน่นๆแบบนี้นะคะ ในการเกลี่ย เกลี่ยเฉพาะแค่ตรงเหมือนจะคัดเบ้าค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้คัดเบ้านะคะ เกลี่ยให้แบบว่า ความฟุ้งกระจายออกไป เพื่อให้สีแดงมันจะติดแบบว่าให้มันแดงขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะ ลงสีเบจประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ palette ของจีน่าแกมกับแปรงหัวแบบนี้นะคะ แปรงหัวแบบออกแน่นๆนิดนึง ขอเป็นสีแดงน้ำตาลสีนี้ค่ะ โอเค คัดไปที่หางนะคะ ที่เราลงไว้ guideline ไว้เมื่อกี้
Thought I could fly, so I stepped off the golden. Mm. Nobody.
ค่ะ แล้วเราก็ใช้แปรงหัวฟูๆนะคะ เป็นแปรงเดิมนะคะ แปรงนี้ค่ะ เป็นแปรงหัวฟูๆ ไม่ใช่แปรงแน่นนะคะ เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้ให้ฟุ้งออกไปนะคะ ค่ะ จากนั้นใช้สี สี สีแดงตัวนี้นะคะ ในการ เอ่อ เกลี่ยนางขึ้นไปอีกทีหนึ่งค่ะ งั้นแล้วก็จากนั้นเราเอาสีเข้มนะคะ กับแปรง แปรงหัวแน่นแบบนี้นะคะ เก็บไปที่สีน้ำตาลเข้มค่ะ แล้วก็จิกไปที่หางตานะคะ แล้วเราก็เบนด้วยแปรงอันนี้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจะเอา อายไลเนอร์นะคะ มาทำเป็นอายไลเนอร์ของตา ของหางตานะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มหางตานิดนึงนะคะ ให้มันยาวออกไปเพราะว่าตาเราตกนะคะ แล้วเราก็เอาแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ มา มาเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้มันเฉียงๆขึ้นไปเนาะ
They called me weak, like I'm not just somebody's daughter. Could have been
ตาเราก็จะมีความแบบว่าอุ๊ยโตขึ้นมานิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลงตาล่างกันนะคะ เราจะใช้สีนี้นะคะ ตาล่างเราจะใช้สีนี้นะคะ
'Cause everybody wants something from me now, and I don't wanna let them down.
ค่ะ แล้วเราก็เอาสีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้นะคะ ลงเบนไปอีกทีนะคะ ที่หางตาจุดเดิม ค่ะ ลงอายไลเนอร์ใต้ตานะคะ ดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันนะคะ ค่ะ ดัดขนตาปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา glitter จาก palette เอ็กซ์ นะคะ มาทาบริเวณที่เปลือกตานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มือนะคะ เราใช้สีนี้นะคะ ลงไว้ที่เปลือกตาค่ะ ก็จากนั้นนะคะ เอาแปรงหัวฟูๆนะคะ เอา เอาแปรงหัวฟูนะคะ เกลี่ย ตาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเขียนคิ้วกันนะคะ ก่อนจะเขียนคิ้วนะคะ เราก็จะแปรงคิ้วก่อนนะคะ เพื่อให้ที่ขนคิ้วเนี่ยเขาเรียงสวยนะคะ คิ้วใครเป็นอย่างนั้นสามารถเขียนได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้คิ้วของเรามันโก่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเขียนด้วยโก่ง
I had a dream.
นะคะ เอาแปรงหัวตัดนะคะมาเกลี่ย
Not what you think. And if I'm being honest, it might
ค่ะ คิ้วก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะปัดมาสคาร่าให้ขนคิ้วตั้งนะคะ ด้วยของ Maybelline นะคะ Hypercore นะคะ
Thought I could fly.
เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ก็จะถ้าถ้าใครไม่อยากเขียนโก่งขนาดนี้เขียนตามคิ้วตัวเองก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้คือเขียนตามคิ้วตัวเองแล้วก็เพิ่มหางขึ้นมานิดนึงเห็นไหมเออแล้วก็ปัดมาสคาร่าด้วยนะคะ ให้ขนคิ้วตั้งๆนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ลิปสติกซองนะคะของโซชิกนะคะ นี่นะคะแล้วเราจะทาแบบ ombre นะคะ
I got everything I wanted, but when I wake up, I see you with me.
เดี๋ยวเราจะใช้แปรงอันนี้นะคะ เกลี่ยสีให้เป็นแบบ ombre นะคะ เดี๋ยวเราก็แต่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป finish look กันดีกว่าไปเลย
You with me.
Finish look แล้วนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วบ๊ายบาย สว่างไปไหนแม่ ไปอีกกูอ้าว มึงถ่ายแล้วมั้งคลิปอะ